สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูการ์ตูนนะคะ วันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่อง Where are you going? Where are you going? ก็คือ ถามว่าคุณกำลังจะไปที่ไหน แสดงว่าวันนี้นะคะ ครูจะมาพูดถึงสถานที่ต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ที่เราน่าจะคุ้นชินกันดี ไปชมกันเลย สถานที่แรกนะคะ Temple Temple T E M P L E Temple แปลว่าวัดค่ะ สถานที่ที่สองนะคะ Church Church C H U R C H Church แปลว่าโบสถ์ค่ะ สถานที่ที่สามนะคะ Train station Train station T R A I N S T A T I O N Train station แปลว่าสถานีรถไฟค่ะ สถานที่ที่สี่นะคะ Restaurant Restaurant R E S T A U R A N T Restaurant แปลว่าร้านอาหารค่ะ สถานที่ที่ห้า Bank Bank B A N K Bank แปลว่าธนาคารค่ะ สถานที่ที่หกนะคะ School School S C H O O L School แปลว่าโรงเรียนค่ะ สถานที่ที่ 7 นะคะ Cinema Cinema C I N E M A Cinema แปลว่าโรงภาพยนตร์ค่ะ สถานที่ที่ 8 นะคะ Police Office Police Office P O L I C E O F F I C E Police Office แปลว่าสถานีตำรวจค่ะ สถานที่ที่ 9 Supermarket Supermarket S U P E R M A R K E T Supermarket แปลว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ สถานที่ที่ 10 นะคะ Post Office Post Office P O S T O F F I C E Post Office แปลว่าที่ทำการไปรษณีย์ค่ะ สถานที่ 11 นะคะ Masjid Masjid M A S J I D Masjid แปลว่ามัสยิดค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ไปแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่องการถามแล้วก็การตอบเกี่ยวกับสถานที่นะคะ วันนี้ครูเลือกเจ้าโตโตโร่กับกระต่ายน้อยนะคะ เป็นตัวแทนของคนสองคนคุยกันนะคะเรามาดูซิว่าเจ้าโตโตโร่ตัวเนี้ยถามกระต่ายน้อยว่ายังไงเอ่ย Where are you going? Where are you going? แปลว่าอะไรนะ เยี่ยมมากๆค่ะ แปลว่าคุณกำลังจะไปที่ไหน แสดงว่าโตโตโร่ต้องการที่จะถามว่ากระต่ายน้อยตัวเนี้ยอยากจะไปที่ไหนหรอ กำลังจะไปที่ไหนเนี่ยเรามาดูกันนะคะ กระต่ายน้อยจะไปที่ไหนนะ ดูจากรูปแล้ว ติ๊กตอก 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 เก่งมากที่ทำการไปรษณีย์ ทีนี้นะคะ กระต่ายน้อยเนี่ยสามารถตอบนะคะ จะตอบว่าอะไรนะ ตอบว่าอะไรดีเอ่ย ตอบว่าอะไรดี ถ้านักเรียนเป็นกระต่ายน้อย ตอบได้เลยนะคะ ตอบไปเลยว่า post office post office หรือจะตอบว่า I'm going to the post office นักเรียนสามารถตอบได้เลยนะคะ โดยความมั่นใจไปเลยมาดูตัวอย่างที่2 มีเจ้า Among Us กับเจ้าเหมียวน้อยดุกดิกตัวนี้นะคะ เขาจะคุยกัน เขาจะไปไหนกันนะเจ้าเหมียวน้อย เป็นคนถาม Among Us ไปเลยว่า where are you going? Where are you going? คุณกำลังจะไปที่ไหนหรอ นักเรียนลองทายสิคะ จากภาพที่ Among Us คิด ว่าที่ไหนนาเนี่ย ติ๊กตัก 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 เยี่ยมมากค่ะ School นั่นเอง Among Us จะไปโรงเรียนนะคะ Among Us เลยตอบว่า I'm going to the school. I'm going to the school. ฉันกำลังจะไปโรงเรียน หรือสามารถตอบ school ไปเลยก็ได้นะคะค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ ครูมีคำศัพท์น่ารู้มาฝากกันนะคะคำแรกเลย W H E R E where แปลว่าที่ไหน คำที่สอง A R E are แปลว่าเป็นอยู่ คือ สามารถเลือกใช้ตามบริบทของประโยคได้เลยนะคะ คำที่สาม Y O U you แปลว่าคุณ คำที่สี่นะคะ G O go แปลว่าไป ในวงเล็บนะคะ G O I N G เป็นการเติม ing เพิ่มเพื่อให้แสดงว่ากำลังกระทำสิ่งนั้นอยู่นะคะ อ่านว่า going แปลว่ากำลังไปค่ะ ท้ายคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ครูการ์ตูนด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามหรือว่าฝากคำถามไว้ที่ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ